สวัสดีท่านผู้ชม เข้าสู่ช่องchaiวิน channel วันนี้เรามาพาเพื่อนๆมาดู ตลาดหัวถนนมาร์เก็ตนะเพื่อนอยู่แถว ถนน เทพารักษ์นะเพื่อนนะตามมาเพื่อน อ้าวเป็นตลาดนัดตอนกลางคืนนะเพื่อน ช่วงนี้ก็ประมาณสามทุ่ม บางร้านก็กลับไปแล้วเพื่อน โซนนี้ก็เป็นโซนเสื้อผ้านะเพื่อน มันมีสามสี่โซนอะฝั่งเนี้ย มาเพื่อนลองมาดูกัน เราถัดมาอีกโซนหนึ่งนะเพื่อน ฝั่งนี้ก็เป็นของกินนะเพื่อน
ของกรุงเทพ เราตอนนี้อยู่หมดแล้วค่ะ โทษด้วยนะคะ
มาถึงร้านแมลงทอดนะเพื่อน เลยมา นิดหนึ่งนะเพื่อนก็จะมีตลาดติดกันเลยนะเพื่อน เรามาดูกันนะเพื่อน เรียกอีกตลาดหนึ่งว่า ตลาดรถไฟขจรวิทย์นะเพื่อน ตลาดก็ อยู่ติดกันเลยนะเพื่อน อยู่ถนนเทพารักษ์นะเพื่อน เป็นตลาดนัดกลางคืนนะเพื่อน เรามาดูบรรยากาศด้านในกันดีกว่าเพื่อน บางร้านก็ป้องกันนะเพื่อน คนละครึ่งเฟสสอง นักท่องราตรีนะเพื่อนช่วงนี้ประมาณสามทุ่มนะเพื่อน โซนนี้ก็จะเป็นโซนขายของของกินนะเพื่อนมาฝั่งนี้ จะเป็นโซนขายของใช้ทั่วไปนะเพื่อน เสื้อผ้า ทั่วไป มาดูกันดีกว่าเพื่อน อันนี้เพิ่งปัดฝุ่น เพิ่งขายหรือว่ามันขายมาแล้วไม่แน่ใจเหมือนกัน เดินมาเดินมากลางตลาดนะเพื่อน ก็มาเจอ เดินมาเดินมาก็มาเจอ แลนด์มาร์คของที่นี่นะเพื่อน ตลาดนัดขจร วิทย์ ก็จะเป็นถ่ายรูปเป็นที่ระลึกได้นะเพื่อน เทพารักษ์ตลาดรถไฟขจรวิทย์นะเพื่อน ก็คือเอาขบวนหนึ่งมาวางไว้เลยเพื่อนเป็นแลนด์มาร์คของที่นี่เลยนะเพื่อน อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเพื่อนคืออะไร แต่มี ของมาแก้บนด้วยเพื่อนอยู่หน้าขบวนเลย ด้านหลังก็จะเป็นที่จอดรถเพื่อนโล่งเลยมีไฟธงชาติ ไม่รู้เพื่อนๆจะเห็นเหมือนกันหรือเปล่านะ ตลาดนี้ก็จะเปิด สิบโมงถึง สามทุ่มนะเพื่อน นักช็อป ตอนกลางคืนก็ต้องรีบๆมาหน่อยนะเพื่อน เพื่อนๆอย่าลืมเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปด้วยนะเพื่อนๆ เราก็จบ รีวิว ตลาดรถไฟขจรวิทย์นั้นเพื่อนแค่นี้แล้วกันบ๊ายบาย